สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถเล็กเคคาครับมานำเสนอกันนะ วันนี้เป็น Daihatsu ครับ S82P นะครับนะ ตัวนี้ด้านหลังนี่จะมีแคปหลังด้วยนะแล้วก็ตัวนี้เป็นหลังคาสูงนะครับ คนสูงใหญ่นี้ขับได้สบายครับหลังคาแบบนี้หัวไม่ติดครับนะ ก็รายละเอียดเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นตัว EF ครับ5เกียร์นะครับ660 cc นะครับ ระบบไฟนี่ติดครบครับนะใช้งานได้ครับ รถคันนี้ ออกเป็นใบซื้อขายให้นะครับนะทะเบียนคงไม่มีนะครับ ก็นะครับอย่างว่าครับใครที่อยากจะได้เอาไว้ใช้ วิ่งตามท้องถนนทั่วไปนี่คงไม่เหมาะครับนะเอาไว้ขายของทั่วไปนี่คงไม่เหมาะแน่ครับเสี่ยงนะแต่ถ้าคนอยากจะได้เอาไว้ใช้งานในพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ปิดในสวนในไร่ตัวเองนะครับนะในบ่อในฟาร์มอะไรประมาณนี้ถือว่า ก็คุ้มราคาครับกับราคา 55,000 บาทนะเจ้าของตั้งไว้นะครับ 55,000 บาท ก็ เพราะว่า รถแบบเนี้ยเอาไว้ขนของเนี่ยถือว่าคุ้มมากครับ นะ ขนพืชผลทางการเกษตรครับผลผลิตนะลำเลียงจากในสวนออกมาครับ นะจุดลำเลียงแล้วก็ค่อยเอาขึ้นรถใหญ่อีกทีครับแบบนี้ถือว่าคุ้มอยู่ครับนะสวนส้มนะในฟาร์มในบ่อกุ้งบ่อปลานะครับนะเอารถเล็กๆแบบนี้ครับไปวิ่งคันวังนะถือว่า คุ้มกว่าครับนะ ก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะครับตัวนี้มีแคปพูดถึงนี่ถ้าเป็นรถมีทะเบียนนี่ราคานี่พุ่งแน่นอนครับ ด้านหลังนี่มัน เอนเบาะได้นะครับแล้วก็เก็บพวกสัมภาระต่างๆได้ด้วยครับถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆทั่วไปนะมันจะไม่มีแคปด้านหลังนะครับ เวลาเรานั่งเนี่ยเวลาจะ มีเอกสารมีกระเป๋าติดตัวครับนั่ง2คนนะมันก็จะไม่มีพื้นที่เก็บนะมันก็จะ ลำบากครับแต่ถ้าเกิดมีแคปแบบนี้ถือว่า ดีเลยนะครับก็ ใครมองหาตัวนี้อยู่ครับก็ลองดูแล้วกันครับผมทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับก็มีเบอร์โทรอยู่นั้นไว้ให้เรียบร้อยครับติดต่อกันเอาเองนะครับนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นรถคันนี้อยู่นนทบุรีนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ